นี่ตัวนี้มันมากๆเลยครับ เมื่อวานปลาตะเพียนย่างยังเหลืออยู่นะครับ เช้านี้ก็ก่อไฟเพื่ออุ่นครับ จะได้เป็นอาหารเช้านี้ครับ ใช้เตาถ่านนะ เตาถ่านกลิ่นมันจะหอมเลยแหละครับ ปลาย่างปลาเผาเนี่ย ใช้เตาถ่านดีมากๆครับ นี่เลยครับ จุดไฟจุดเตาครับ ไหทองคำนะ ไหทองคำเนี่ย <laughs> จะเป็นถ่านเก่าๆนะ ถ่านที่เราใช้แล้ว เราก็เอามาใส่ไหนี้แล้วก็เอากะลาปิดไว้ เราก็จะมีถ่านเก่าๆใช้นะ นี่ครับ เอาออกยากนิดนึง เสร็จแล้วก็ถ่านใหม่ๆครับ นี่ปลาครับ ไฟติดแล้วนะครับ ไฟติดแล้วเราต้องเอาขี้เถ้าใส่เพื่อให้ถ่านมันไม่แรงมากนะครับ ให้ไฟของเรานี่อ่อนๆ พอที่จะย่างปลาได้ครับ นี่ครับ มาชมใกล้ๆเลยครับ ใช้ขี้เถ้าใส่แบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็ย่างต่อได้เลยครับ มาดูกันนะครับว่าปลาย่างของเราเนี่ย มันเหลืองมันหอมมันอุ่นหรือยังนะครับ เปิดมาดูเลยครับ เหลืองแล้วนะครับ กลิ่นหอมออกมาเลยครับ นี่ครับ ด้านนี้เหลืองแล้วครับ อีกด้านหนึ่งก็ย่างอีกสักครู่นะครับ ก็น่าจะได้กินแล้วครับ นี่ตัวนี้มันมากๆเลยครับ พอเราย่างความร้อนจะทำให้ไขมันนะครับ น้ำมันปลาเนี่ยมันไหลออกมาเลยครับ ในจุดนี้นะครับ เห็นได้ชัดเลยครับ ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆแบบนี้ก้างไม่เยอะนะครับก้างไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ครับ กลิ่นหอมเลยครับ เหลืองแล้วด้วยครับ หิวข้าวเช้าเลย ผู้ชมท่านใดผ่านมาก็มากินข้าวเช้าด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ